สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ 4 มีนาคมครับ 2568 นะครับ เอาละหลังจากที่เรียกว่าอะไรอดอยากปากแห้ง เฝ้าดูทีมอื่นกันลงเตะกันโครมโครมโครมของเรานี่ หายไป <laughs> หลายวันเลยนะจนกลับมาครับคืนนี้นะครับคืนนี้วันอังคารคืนวันอังคารต่อพุธเช้าตี 3ครับ Arsenal เราต้องมีคิวบุกไปเยือน PSV ไอโฮเฟนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 1 นัดแรก <laughs> นะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันขออนุญาตนิดนึง ก็ ฝากสินค้าด้วยนะครับก็ต้องเข้าใจกันผมหน่อยนะเวลาทำช่องก็ต้องมีสปอนเซอร์แหมเจ้าอื่นเขายังมีสปอนเซอร์เลยนะครับทั้ง3ตัวสินค้าทักมาทางไลน์นะครับ TONTCRAB ต้นครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กรายละเอียดปักไว้ในช่องเพิ่มเติมนะ คลิปแล้วก็จะมีช่องเพิ่มเติมใต้คลิปเข้าไปดูได้ไม่ว่าจะเป็น หมึกแก้วคลาสสิกปาเต้นะครับขนาด100กรัม320 บาทส่งทั่วไทยสั่ง3กล่องขึ้นไปกินไปแค่กล่องละ300 บาทรวมถึง หมูกระจกไร้พ่ายขนาด500 กรัมครับ320 บาทส่งทั่วไทยเช่นเดียวกันนะส่งต้องมีค่าส่งด้วยแหละก็ต้องขออภัยเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะแล้วต้องใช้กล่องใหญ่เพราะครึ่งโลอ่ะ <laughs> นะก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับแล้วก็รายของ AIA Unity 21 ครับที่มีทีมงานประสบการณ์ประกันชีวิตและประกันภัยกว่า 27 ปีในธุรกิจนี้นะครับให้พร้อมให้คำปรึกษาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหากรมธรรม์ประกันภัย ค่ารักษาโรคร้ายแรงนะครับค่ารักษาพยาบาลต่างๆทุนการศึกษาลูกประกันอัคคีภัยประกันคีแมนประกันบริษัทบริการประกันบ้าน รถยนต์ครบวงจรเลยทีเดียวครับสำหรับ AA Unity 21 นะครับทั้ง3รายการก็ ทักไลน์กันมาอีกครั้งครับ TONTCRAB ต้นครับนะครับใช้เวลา2นาทีไม่ถึง ในการโฆษณาคงไม่เยอะไปเนาะพี่น้องแบบคนบอกโอ้โหขายของก็ต้องขายของแหละอ่ะเอาก่อนที่จะไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวานอย่างที่บอกครับเนื่องจากว่าผมลงคลิปก่อนที่ผลการแข่งขัน FA ครับ <laughs> โอ๊ยขออนุญาตหัวเราะตอนนี้คงไม่สายไปนะฮะสำหรับทั้งนิวคาสเซิลนะเก่งกับกูจังแปลงนั้นนิวคาสเซิลเวลาไปเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีอิซัก หายไปไหนไม่รู้ตอนเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ นะแต่พอวันก่อนเมื่อวานก่อนนี้มาเตะไปครับลงเฉย เรื่องบุญทำบุญดีนะเวลาจะแข่งเนี่ย คู่แข่งจะไม่มีคนเก่งๆนะก็หายไปอีกแล้วแล้วก็นิวคาสเซิลก็โดนไบรตันตบไปนะโดย แดนนี่วิลเบกนะโอ้โหมายิงเอาช่วงในท้ายคาบ้านนะนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ รอบชิงชนะเลิศมีแววด้วยว่าที่จะชิงคาราบาวครับกับ ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะมีแอนโทนีกอร์ดอนด้วยเพราะว่าไปออกอาวุธนึกว่าตัวเองเป็น สมรักคำสิง <laughs> ไป ออกอาวุธเขาแล้วก็โดนแดงไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าอุทธรณ์ไหมในขณะที่ฟูแล่ม แม่งเจ๋งจริง ฟูแล่ม เสมอในเวลากับแมนยูในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับโอ้โหก่อนที่จะชนะจุดโทษไป 5-4-3 มั้งใช่ไหมชนะจุดโทษไปนะครับก็ทำให้ฟูแล่มเข้ารอบไปเลยฮะอีกแมนยูก็คาบ้านไปครับก็นะคงจะรู้สึกเดียวกันเพราะตอนที่ชนะ Arsenal ได้จากการยิงจุดโทษเนี่ย เตรียมฉลองชัยฉลองแชมป์แล้วอ่ะ บอกผ่าน Arsenal ได้มีโอกาสทำสถิติ แชมป์เอครับเข้ากับ Arsenal แล้ว <laughs> เป็นไงโดนเองเลยคาบ้านนะอ่ะก็ทำให้รอบ8ทีมสุดท้ายครับ ผลหน้าค่าตาก็จะเป็นอย่างนี้มี ทีมจากพรีเมียร์ลีกหลุดเข้ามาเยอะนะครับฟูแล่มจะต้องมาตัดเองกับคริสตัลพาเลซนะโอ้โหเอมิลซิเมโลคงจะต้องมา เฉือนชัยกับเอ็ดดี้เกเทียเอ็ดดี้เกเทียช่วงหลังยิงติดติดติดกันแล้วนะครับฟูแล่มจะเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซครับแล้วก็เปรสตันนอร์ทเอนด์ทีมจากโอ้โหลีกวันนะจะเจอกับแอสตันวิลล่าเล่นในบ้านเพรสตันนะครับเพรสตันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ บอร์นมัธครับบอร์นมัธจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแล้วก็ไบรตันแอนด์โฮฟอาราเบียนครับ จะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งเมื่อคืนนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เพิ่งจะ ชนะ อิปสวิชทาวน์มานะครับในเพื่อนร่วมพรีเมียร์เข้ามานะก็ทำให้ไบรตันจะเจอกับฟอเรสต์ท่านั้นก็ ทีมใหญ่โอ้แต่ ซิตี้กับแอสตันวิลล่าก็จะแบบนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวลองตามลุ้นกันไปเป็นถ้วยเก่าแก่ที่สุดซึ่ง เราไม่เกี่ยวแล้วแต่เรายังคงเป็นแชมป์สูงสุดของพรีเมียร์ลีกของ FA ครับนะ <laughs> ไม่มีอะไรเล่นเล่นแม่งนี่ก่อนละกันนะเราเป็นแชมป์สูงสุดนะโดยที่ มีทีมอย่างแมนยูจี้ติดตูดมานะครับเอาละมาค่ำคืนนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับในการไปเยือน ฟิลิปสตาดิโองนะก็คือฟิลิปสเตเดียมนี่แหละสนามของ PSV ไอโฮเฟนนะครับเพราะว่าเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ดูที่ว่าจะใครจะกุมความได้เปรียบ ไม่มี away goal นะไม่มี away goal ทุกสิ่งทุกอย่างซัดกันเนื้อเนื้อนะใครยิงมากกว่าก็เข้ารอบไปไม่ต้องมามีกดทีมยงทีมเยือนซัดกันแบบง่ายๆนะครับฟิลิปสตาดิโอนนะครับใน ไอโฮเฟนนะครับ PSV ไอโฮเฟนต้องเป็นทีมแกร่ง นะครับสำหรับ จากฮอลแลนด์เลย ซึ่งผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ PSV Eindhoven เนี่ยตอนที่แข่งในรอบ group phase เนี่ย ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ เขาเองก็หลุดเข้ามาเตะเพย์ออฟก่อนนะเขา ในรูป group phase เนี่ยอยู่ในอันดับที่16อยู่อันดับ 14 นะ PSV Eindhoven เนี่ยอยู่อันดับ 14 นะครับ แล้วก็เขาต้องไปเตะ เพย์ออฟนะเตะเพย์ออฟกับจูเวนตุสในอันดับที่ 20 นะแล้วก็สามารถผ่านจูเวนตุสมาได้โอ้โหก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยเตะใน แชมเปี้ยนลีกก็แข่ง 8 แล้วก็มีชนะไป 4 นอกนั้นก็ ถูๆกันไปอ่ะแล้วก็หลุดไปอยู่อันดับที่ 14 นะครับก็เลยทำให้ ได้ผ่านเข้ามาเขาก็ไม่ธรรมดานะผมว่าตัว PSV Eindhoven เนี่ย เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งของ ฮอลแลนด์เขาจะมี 2 ทีมคืออาแจกอัมสเตอร์ดัมใช่ไหมมีอาแจกอัมสเตอร์ดัมมี PSV Eindhoven มีเฟเนยอร์ดรอตเตอร์ดัมเนี่ย3ทีมตอนนี้ที่เป็น หัวของบรรดาฮอลแลนด์นะครับแต่ว่าสำคัญนะ เราเองอ่ะเราไปเจอ PSV นอกบ้านหลังสุดก็ไม่ดีเดี๋ยวมาดูสถิติอะไรต่างๆกันละกันนะครับPSV Eindhoven นะครับคืนนี้จะเปิดบ้านเจอกับ Arsenal ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะใน เลกแรกนะครับความพร้อมของเขาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีนะครับ ต้องยอมรับอย่างนี้นะเล่นในบ้านดีมากๆสำหรับ PSV Eindhoven เรียก PSV ดีกว่าแม่งเรียก PSV Eindhoven นะยาวเหลือเกินนะครับแต่เขาก็มีตัวบาดเจ็บนะตัวของ M เทลมันนะครับที่เป็นกองกลางก็จะรับบาดเจ็บนะครับตัวของ R เปเป้นะกองหน้าก็จะรับบาดเจ็บครับ M Junior ได้รับบาดเจ็บ M บลัสทาเลวิสครับก็มีอาการบาดเจ็บนะในขณะที่ของเรา ก็น้องบีบูโยซาก้ามาเทลี่ก็คงยังกลับมาช่วยเราไม่ได้ นะคงกลับมาช่วยเราไม่ได้ก็ตอนแรกก็มีข่าวว่าอาจจะ เอามาตี้ไปแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่า จะลงสนามได้หรือเปล่านะครับตัวของ PSV ครับ5นัดหลังสุดก็ผลงานก็ถือว่าไม่ดีเหมือนกันนะแพ้โกไอเฮลเอเกิลครับ 3-2 นะครับแล้วก็แพ้โกเอเกิล 3-2 แล้วก็แพ้ 2-1 บอลถ้วยของเขานะก็ชนะจูเวนตุสแล้วก็เสมออูเทรคนะครับก่อนที่จะไปแพ้จูเวนตุสเขาแพ้จูเวนตุสมาก่อน 2-1 แล้วก็ กลับมาชนะจูเวนตุส 3-1 นะก็เลยทำให้หลุดเข้ารอบมา5นัดหลังสุดก็ชนะหนเดียวนะครับแล้วก็เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป3ก็ ผลงานก็แหมนะส่วนของเราผลงาน5นัดหลังสุดนะครับก็ชนะแมนซิตี้ 5-1 นะแล้วก็แพ้นิวคาสเซิล 0-2 ครับชนะเลสเตอร์0ชนะเลสเตอร์ 2-0 แล้วก็แพ้เวสต์แฮม 0-1 ก่อนที่ล่าสุดก็จะเสมอฟอเรสต์ไป 0-0 ก็ ผลงานก็ยังไม่ค่อยจะ เสถียรสถาพรอะไรสำหรับในการที่จะเจอครั้งนี้ครับ4แมตช์หลังสุดที่เจอกันนะ ของเราที่เจอกับใน PSV เนี่ยเราชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1นะครับแต่การไปเยือนเขาเนี่ย แหมต้องบอกเลยนะว่าการไปเยือนเขาค่อนข้างที่จะล่าสุดที่เราไปเยือนเขาครับเมื่อฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีที่แล้วนะไปเยือนเขาที่บ้านเขาเนี่ยเสมอ1-1นะครับแต่เล่นในบ้านเราชนะเขา 4-0 นะครับในบอลยูโรปาลีกครับปีก่อนนู้นเราบุกไปแพ้เขาเลยนะ 0-2 นะแล้วก็ที่เราตกรอบยูโรปาล่ะแล้วก็เราก็ชนะในบ้าน 1-0 แต่ไปแพ้เขานอกบ้าน 2-0 ก็ การไปเยือนเขา2ครั้งหลังเนี่ยถือว่าเป็นงานค่อนข้างที่จะหนักเป็นงานค่อนข้างที่จะหนักแต่ก็ไม่รู้แหละว่าถึงณปัจจุบันเนี้ย มันก็ต้องวัดกันเอาปอนต่อปอนสู้กันนะครับถ้าเผื่อนอกบ้านประคองตัวได้ไม่ให้แพ้แล้วก็กลับมา เล่นในบ้านเราก็น่าจะโอเคนะครับน่าจะโอเคเนี่ยผลงานนะปีแล้วก็ไปเจอเขาเสมอ 1-1 ในบ้านนะครับแล้วก็ไปแพ้เขาด้วยนะปี 2007 เนี่ยปี 2007 เราเจอกันอีกนะครับ ไป เสมอ 1-1 ในบ้านเราแล้วก็แพ้ในบ้านเขานะปี 2004 โหเยอะเลยปี 2002 เนี่ยก็เสมอปี 2004 ก็เสมอนะในการที่จะไปเยือนเขาเนี่ยนะครับปี 2022-23 ไปแพ้แล้วก็ปี ที่แล้วนะปีที่แล้ว 2023-24 ก็ไปเสมอเนี่ยเอาเฉพาะเกมที่เราไปเยือนเขานะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเล่นในบ้านเขาค่อนข้างที่จะนะ ไลอันเฟลมิงโกครับก็เป็นดาวซันโวนะยิงในแชมเปี้ยนลีก3เม็ดอิสมาเอลซาบาลีครับก็ยิงไป3เม็ดนะแล้วก็ตัวไมค์ทิมเบนนะครับโยฮันบากาโยโกเนี่ยพวกนี้ก็เป็นตัวแสบนะครับโจอี้เวลแมนนะครับนอแรงเนี่ยพวกนี้ก็เป็นตัวแสบที่แบบ เป็นอันตราย กับทีมเราแน่นอนนะในขณะที่ของเราเอง <laughs> บรรดาที่ ตัวลูกที่เป็นดาวซันโวต่างๆของทีมเนี่ยไม่อยู่เลยไม่ว่าจะเป็นคลายฮาแวตครับบุกโยซาก้าที่ยิงได้คนละ4ประตูในแชมเปี้ยนลีกนะ ยิงเท่ากันเลย4ประตูในแชมเปี้ยนลีกไม่อยู่นะครับแต่ว่าที่เหลือก็คงจะต้องสู้กัน <laughs> ก็ต้องสู้กันเพราะว่า ดูแล้วค่อนข้างที่จะ ต้องเอาอย่างนี้ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถือว่า PSV เขาฟอร์มเขาดีในบ้านเอางี้ดีกว่า ฟอร์มในบ้านเนี่ยเขาดีมากๆเล่นนอกบ้านอาจจะไปโดนนู่นมั่งแต้มหล่นมั่งอะไรบ้างนะครับแต่เวลาเล่นในบ้านถือว่าดี ใช้คำว่าดีเลยทีเดียวสำหรับPSV Eindhoven ก็ต้องลองดูครับว่าพี่ต้าจะ ยังไงนะมาคาดการณ์กันนะครับคาดการณ์กันสำหรับ ผู้เล่นในวันนี้นะว่า พี่ต้าจะยังไงกับในการแข่งขัน คืนนี้นะตี 3นะครับพี่น้องอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะบอกก่อนถ้าพลาดไปหลุดอีกวันหนึ่ง คนละเรื่องเลยนะ มาดูการคาดการณ์ผู้เล่นครับของ PSV Eindhoven นะครับโค้ชเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างเก่งนะตัวของปีเตอร์บอส นี่เคยคุมทีมเก่งๆหลายทีมที่เป็นมีดวดมีหนวดอะถือว่าเป็นคนกึ๋นคนหนึ่งนะเป็นกึ๋นดีคนหนึ่งเลยแหละสำหรับวงการ ฟุตบอลไทยแลนด์ เขาได้ระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็น่าเป็น วอเตอร์เบนิเตสนะแล้วก็มี เลสมานะครับเฟรมิงโกโบคาลีนะครับไทยแลนด์มาเลเซียไทยแลนด์มาเลเซียนี่คุ้นๆไหมน่าจะเป็นเด็กแมนยูใช่ป่ะไทยแลนด์มาเลเซีย นะครับแล้วก็กองคู่กลางเขาจะเป็นโชเตนกับไซบาลีนะครับแผงลุกของเขาบากาโยโกกุสติลนะครับนอแรงโรเบลุกเดจองที่เป็นศูนย์หน้าจอมเก๋า ตัวใหญ่ๆนะลุกเดจองนะลุกเดจองลุกเดยองนะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่าของเขาก็น่าจะได้ลงสนามในขณะที่ของเราครับการคาดการณ์พี่เดวิดเรย่าน่าจะได้ลงสนามนะยูเลนทิมเบอร์ซาลิบามากันเยสครับรวมถึงริคาโด คาลาฟิโอลี่น่าจะได้ลงสนามเป็นชุดแรกก่อนครับกองกลางพี่หมึกโทมัสปาเตมาตินเดนการ์ด พูดถึงพี่หมึกโทมัสปาเตเดวิดออนสตีนนะครับ ออกข่าวมานะบอกว่าไม่มีการคุยถึงสัญญาที่จะต่อ นะพี่เดวิดออนสตีนเขาวิเคราะห์ไว้นะครับเขาเอาข่าวไม่ได้วิเคราะห์เขาเอาข่าวออกมาเลยบอกว่า ไม่มีการพูดคุยกันบอร์ดยังไม่มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของพี่หมึกโทมัสปาเตที่จะหมดในมิถุนายนนี้ เพราะว่าอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแดนกลางอันนี้เราก็ต้องนะอะไรเกิดก็ต้องเกิดแล้วกันแต่ถามใจอยากให้ต่อแต่ถ้าเผื่อบอร์ดมองเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาครับพี่หมึกโทมัสปาเตได้ลงมาตินเดนกาดครับรวมทั้ง พี่ข้าว ในแกนไลท์น่าได้ลงครับอีธานเวเนลี่ทางขวาแน่นอนละนะแล้วก็ทางซ้ายเลโนทอสซาหน้าเป้ายังอาจจะคิดว่าพี่ต้าน่าใช้มิเกลโมริโนสู้กับ ทางของกองหลัง PSV Eindhoven นะก็เดี๋ยวมาคาดการณ์กันละกันเมื่อวานนี้ก็บินกันไป ในสนามท้อมก็เฮฮาเฮฮานะแล้วก็แต่ช่วงจังหวะที่ไม่เฮฮาช่วงซีเรียสเขาก็ไม่ให้เห็นหรอก ช่วงการ warm up ช่วงการ relax ก็มีภาพอย่างนั้นแต่ว่าการที่ ตอนระหว่างซีเรียสช่วงแท็กติกจริงๆอ่ะ ก็ไม่ได้ให้เห็นนะก็แล้วก็บินกันไปค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวนะครับสำหรับแมตช์แรกที่พี่ต้าจะต้องวางแผนการดีๆว่าจะ ทำอย่างไรเพื่อให้ผลการแข่งขันเป็นใจให้เรามากที่สุดบุกชนะได้เลยมันก็ดีแต่อย่างที่ผมเรียนครับการไปเยือน PSV Eindhoven ที่ฟิลิปสตาดิโองไม่ง่าย เพราะเขาเล่นในบ้านดีเหลือเกินโดยเฉพาะเสียงเชียร์แล้วก็เป็นสนามเล็กอ่ะเนาะแล้วเสียงเชียร์มันจะบุ้ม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 สังเกต PSV เล่นในบ้านที่ไรโอ้โหวิ่งดีดเป็นม้านะประคองตัวนะครับให้ดึงผลเสมอกลับมาได้ก็ยิ่งดีนะหรือถ้าเผื่อบุกชนะได้เลยก็โอเคนะก็บอกตามตรงไม่กล้าฟันธงเพราะว่าไม่มั่นใจ <laughs> ไม่มั่นใจแต่ถ้าเล่นในบ้านเฮ้ยแหมผมรู้สึกผมมั่นใจแต่การไปเยือนที่ฟิลิปสเตเดียมเนี้ยโอ้โหค่อนข้างที่จะมีความกังวลนิดนึงครับประคองตัวกลับมาโดยที่ไม่เจ็บช้ำไม่โดนเปิดแผลถือว่าโอเคสำหรับ Arsenal สำหรับตัวผมนะอ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกทีสำหรับในคืนนี้ครับตี 3เราต้องเล่นยังไงประคองยังไงเพราะว่าเดี๋ยวในคืนวันอาทิตย์ เราเตะคืนเช้าวันพุธใช่ไหมแล้วก็คืนวันอาทิตย์เรามีศึกใหญ่ศึกค่อนข้างใหญ่แล้วเป็นศึกสำคัญ และเป็นศึกที่ผมรอมากๆเลย <laughs> ก็คือเราจะต้องไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดครับในพรีเมียร์ลีก เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละในคืนวันอาทิตย์ที่เรา พี่ต้าจะต้องวางแผนดีๆเพราะหลังจากจบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปุ๊บเนี่ย ก็ต้องกลับไปเตะแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะ รับมือของเชลซีมี4แมตช์นี่แหละรออยู่ในช่วงของเนี่ยมีนานี้เลยนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้ทีมแล้วกันนะครับเรื่องบรรดาข่าวกับใครอะไรยังไงผมขอ ยกไปก่อนละกันขอโฟกัสที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับมีคู่ที่เตะก่อนก็คือตอนเที่ยงคืน 45 นาทีใครที่อยากจะดู warm up ตัวเองหรือเป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว ก็ดูได้นะครับเป็นอีกหนึ่งทีมของจากเกาะอังกฤษนะครับแอสตันวิลล่าจะไปเยือนคลับบรูกที่ ของเบลเยียมนะแล้วก็ ในรายของลิวนะครับลิวที่เป็นทีมวางอ่ะเป็น8ทีม ก็จะได้ไปเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ นะเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับตอนตี 3 Arsenal จะเยือน PSV ไอน์โฮเฟนและ คนที่ไม่ได้เชียร์ Arsenal ผมว่าเขาต้องดูคู่นี้ <laughs> จริงๆ แอตเลติโกมาดริดครับจะไปเยือนเรอัลมาดริดในการทำศึก UCL มาดริดดาร์บี้แมตช์โอ้โห แม่งเตะกันไฟแลบแน่เลยขอให้เตะกันให้เต็มที่ หวดได้หวด หวดได้หวด นะก็ โหคู่หลังเนี่ยคู่สุดท้ายเนี่ยมันมากผมอาจจะต้องเปิด2ช่องอ่ะ เปิด2ช่องดูกันอ่ะเราก็อยากจะเห็นมาดริดกับเรอัลมาดริดแอตมาดริดกับเรอัลมาดริดเจอกันเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นคู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำ รอบวันนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีอีก4คู่ที่เหลือนะอ่ะวันนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้กับนักเตะเรานะครับอย่างที่บอกเป็นงานที่ไม่ง่ายนะครับเป็นงานที่ไม่ง่ายถ้าเราประคองตัวกลับมาโดยที่แบบยิ่งผลเสมอ 0-0 ได้ยิ่งดียิ่งชนะมาก่อนได้ก็ยิ่งดีแต่ถ้าแพ้ก็ต้องมาแก้เกมกันในแมตช์หน้านะก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับส่งใจเชียร์ทีมรักเราตี 3หรือใครจะลากยาวตั้งแต่เที่ยงคืน 45ก็ไม่ว่ากันนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยอีกครั้งหนึ่งสำหรับ สินค้าทั้ง3ตัวนะครับในช่อง LINE นะติดต่อ LINE กันมาได้ครับ TONTCRAB ต้นครับภาษาอังกฤษตัวเล็กทุกตัวไม่ว่าจะเป็น หมึกแก้วคลาสสิกปาเต้นะครับหมูกระจกไร้พ่ายนะและรวมถึงทีมงาน AIA Unity 21 ครับที่มี ประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตมามากกว่า 27 ปีก็ฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องด้วยละกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆครับขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะบอลจบตี 5เดี๋ยวผมจะลงคลิปเลยช่วยดูคลิปกันด้วยละกันหวังว่าสถานการณ์และผลการแข่งขันจะเป็นใจให้เรา Arsenal นะครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ